ที่ผมได้มีโอกาส ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุณท้องสนามหลวงนะครับ แล้วเขาก็จะอัญเชิญไปอีกสามจังหวัดสามภูมิภาคนะครับ ได้แก่เชียงใหม่อุบลราชธานีแล้วก็กระบี่ แต่ในกรุงเทพนะครับเขาจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนา สองห้าหกเจ็ด นะครับ ใครที่อยากทำบุญแล้วก็อยากมานมัสการร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็สามารถมาได้นะครับ โดยวันนี้นะครับผมเดินทางโดยรถโดยสารนะครับ ปกติผมจะเอารถมาแต่ว่า กลัวไม่มีที่จอดก็เลยนั่งรถโดยสารมานะครับ อันนี้เป็นภาพในช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าผมช่วงเช้าผมก็ทำงานก็เลยมาในช่วงกลางคืนนะครับ โดยพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เขาได้อัญเชิญ มาจากประเทศอินเดียนะครับ โดยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมของไทยเรานะครับผม อรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะครับ เขาอัญเชิญมาจากสถูปโบราณปิปาลาวานะครับ เมืองสาจีประเทศอินเดีย มาประดิษฐานชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนนะครับของบ้านเราได้สักการะเป็นแห่งแรกเลยเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยก็ได้ว่าได้นะครับผมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับของรัชกาลที่สิบเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ผมลงที่ ศูนย์รอดอนะครับ ผมลงรถเมล์จากนั้นผมก็เดินรอบๆมาชมวิวนะครับ โดยวิวรอบๆจะเป็น เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับอันนี้ครับเป็นวิวสวยงามมากเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนเย็นของพระราชวังนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วก็เลยรถก็เลยน้อยนะครับ แต่ว่าเป็นถ้าใครไม่สะดวกก็มาตอนเย็นเหมือนผมได้นะครับ ถ้าใครทำงานนะครับผมคนไม่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตอนเย็นแต่ว่าบรรยากาศจะดีก็คือไม่ร้อนนะครับผม สนามหลวงนะครับเขาจะเปิดไปถึง วันที่สามมีนานะครับโดยจะเปิดเวลา สามทุ่มนะครับ เป็นเวลาสุดท้ายของในแต่ละวันนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปชมกันได้เลยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะครับผม นอกจากนี้นะครับเขาจะจัดซุ้มนะครับ ซุ้มประวัติและก็ความเป็นมาของพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และก็พระโมคคัลลานะนะครับ ในซุ้มอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยครับเราสามารถเข้าไปชมได้นะครับ เขาจะพูดถึงประวัติและก็ความเป็นมานะครับ อันนี้เป็นซุ้มที่เป็นห้องแอร์นะครับ ใครอยากรู้ประวัติสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเดินออกมาข้างนอกนะครับ บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งพระราชวังนะครับ ฝั่งวัดพระพระแก้วนะครับผม อันนี้เป็นวิวกลางคืนนะครับ สวยมากเลย วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มาทำบุญแล้วเขาก็จะไปนั่งตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณรอบๆนั่งชมวิวก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็เลยถ่ายมาเผื่อเพื่อนๆอยากดูวิวในช่วงกลางคืนนะครับ วันนี้อากาศดีแล้วก็ท้องฟ้าก็สวยนะครับผม อันนี้ผมก็มานั่งเล่นสักพักหนึ่งก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ อันนี้ให้ชมวิวก่อนนะครับ เออผมลืมบอกนะครับ ในภายในงานนะครับ เขาจะมีโรงทานต่างๆ จากหน่วยงานราชการนะครับ มาให้บริการพร้อมน้ำดื่ม แล้วก็จะมีพวก แพทย์นะครับ ที่มาคอยดูแลสำหรับคนที่เป็นลมหรือว่าคนต้องการยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีบริการหรือว่าคนที่เป็นคนพิการนะครับ นั่งล้อมาสามล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องการความช่วยเหลือก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ดอกไม้ก็ไม่ต้องบูชานะครับ สามารถ มารับที่หน้างานได้เลย หรือว่าใครจะนำมาเองก็ได้นะครับ สามารถมาบูชาได้ จากนั้นผมก็มาปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวนะครับ หิวมากเลย ก่อนที่จะกลับบ้านกันนะครับผม อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวแถวพระราชวังนะครับผม อันนี้นั่งรถแล้วจะกลับบ้านแล้วนะครับ ผมเสร็จประมาณสามทุ่มนะครับ สามทุ่มนิดๆ เพราะว่าผมไปนั่งเล่นที่สนามหลวงก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน ผมก็อาศัยรถเมล์อีกนะครับ เพราะว่าวันนี้ทางโล่งแล้ว ถ้าสามทุ่มขึ้นไปในทางจะเริ่มโล่งแล้วนะครับ สำหรับในกรุงเทพนะครับ อันนี้ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ในช่วงกลางคืน วิวสวยมากเลยครับ ใครที่จะทำบุญก็สามารถมาทำบุญได้นะครับ ก่อนที่เขาจะ นำไปประดิษฐานที่เชียงใหม่ครับ